อ่ะสวัสดีครับทุกคนมาเจอกันใน วันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าเลยครับ เพราะว่า มีเรื่องใหญ่ที่ต้องมาคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฟุตบอลจบลงไป เมื่อคืนเป็นไงครับ ผมได้ดูลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เป็นอีกหนึ่งเกมที่คนคาดว่าหงแดงจะเสียคะแนนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ สามารถที่จะเฉือนได้ตามคาด ผมคิดอยู่แล้วว่าน่าจะจบที่ 2-1 แต่สุดท้ายเนี่ยเป็น1-0 แต่ว่ามันก็มีหลากหลายจังหวะนะครับที่ลิเวอร์พูลเกือบจะทำประตูที่ 2 ได้แต่ด้วยความเกรงอ่ะทั้งซาร่าทั้งอันดูโรเบร์ตสัน อยู่ดีๆเปิดไปใส่มือ ผู้รักษาประตูของทางฝั่งนิวคาสเซิลเฉยเลยนะครับ แล้วก็พอ เวลาผ่านไปสักประมาณ 4 ทุ่ม นะครับ ก็มีข่าวออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่ามิโน ไรโอร่าเสียชีวิตนะครับ อันนี้คือเป็นการยืนยันจากทางครอบครัวเขาเอง ก็ชัดเจนว่าคราวนี้ของจริงนะครับ มันก็เลยย้อนกลับไปคราวที่แล้วว่า ตอนที่มี Twitter ของแกออกมาโต้ตอบโต้ว่าเฮ้ยข้ายังไม่ตายนะ แล้วโมโหมากเลย ยอมรับว่า สุขภาพร่างกายไม่ดีแต่ว่ายังอยู่เฮ้ยยังไม่ตายเนี่ย ใครตอบกันแน่ ถูกไหมครับ เพราะว่า โอ้โหถ้าคน มันผ่านมาแค่ 3-4 วันเนี่ย แล้วเสียชีวิตจริงๆตามข่าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจนะว่าเขาไม่มีแรงในการตอบโต้โซเชียลมีเดียขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าเป็นตัวแทนเป็นผู้ช่วยตอบแทนหรือเปล่านะอันนี้น่าสงสัย ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆอะว่าโหมันผ่านมา 3-4 วันแล้ว มันมีข่าวว่าเกือบเสียชีวิตก่อนหน้านั้นด้วยการผ่าตัดใช่ไหมครับ แล้วพอมาวันนี้เขาเสียจริงๆเนี่ยมันน่าจะมาจากการตอบของคนอื่นแล้วแหละคงไม่ใช่เขาแล้วแหละ ก็แน่นอนขอแสดงความเสียใจเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ ครอบครัวของไรโอร่านะครับ เวลาที่อยู่ไม่ว่าเขาจะ มีคดีความกับใคร เป็นเอเย่นที่โดนวิจารณ์คนละเรื่องนะครับ คนเสียชีวิตไปแล้วก็จบไปแล้วนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงที่เขาทำเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จริงก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ฮะ มันก็สืบเนื่องมาจากการที่ไรโอร่าเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ เรื่องที่ผมจะมาคุยก็คือเรื่องของเออร์ลิง ฮาแลนด์ นะครับ เพราะว่าผมมีข้อมูลสุด Exclusive มาฝากคุณผู้ชมเลย เฉพาะช่องของเราเลยนะครับ ตอนนี้อันนี้คือ YouTube ที่แรกเลยนะครับหมายถึงช่องผมนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำแน่ๆเรื่องของดอร์ทมุนด์เพราะว่าบุนเดสลีกามันไม่ค่อย มีคนทำเยอะเหมือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้นะฮะผมจะเอาข้อมูลสุดสีบของฟุตบอลเยอรมันมาฝากคุณผู้ชม เพราะเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานวันศุกร์สิผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์โรมันไวเดนเฟลเลอร์อ่ะเจ้าไบร์ทเอาขึ้นมาปิ้งขึ้นมา นี่ครับ
I feel
เดินทางมาที่ประเทศไทยโอ้โหตลกมากเลยขอเมาส์หน่อย
Here,
ใครบอกคนยุโรปเป็นคนตรง
totally friendly and
เวลานะครับเรียบร้อย <laughs> วันศุกร์วันสิ้นเดือน 29ไวเดนเฟลเลอร์นัดเจอกับผม
I like to come.
5:30 ตามเวลาประเทศไทย 17:30 น.
For
Interview
so hot.
<laughs> 5:20 ครับทีมงานดอร์ทมุนด์ส่ง WhatsApp เข้ามา
Okay, so the question is about
ในกลุ่ม
first
บุนเดสลีกาและ PPTV ว่าเราขอช้า 20 นาทีนะ รถโคตรติดเลย
sent me a lot for Borussia Dortmund
<laughs> เรียบร้อยครับวานเดเฟลเลอร์มาสายครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ คนต่างประเทศพยายามมาเยือน จริงๆ ออฟฟิศ PPTV หาไม่ยากนะครับ ก็อยู่ ติดกับการบินไทยอ่ะ5แยกลาดพร้าวจริงอยู่ติดถนนใหญ่เลย ก่อนถึงซอยวิภาวดี 20 จริงตาม GPS ในตรงเป๊ะ แต่เขาคงคาดไม่ถึงแล้วว่า
The last manager,
โหและยิ่งวันศุกร์
Ila
ตอนเย็นนะ
Rose. I'm not sure
เขาคงนึกภาพไม่ออกหรอก เพราะเยอรมันผมไปมันก็รถติดแค่มิวนิก
I think
แต่มันไม่ติดแบบสาหัสแบบรถมันไม่ขยับแบบนั้นถ้าคุณไปติดรัชดาพระราม 9อย่างเนี้ย
like earlier the ball
เพชรบุรีอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ขยับแน่นอน <laughs> ก็เลยมาสายนะครับแต่ผมก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์โอ้โหหลายเรื่องมาก เมื่อวานออกเกมออนไปแล้วแต่ว่ายังรายละเอียดน้อยมากอยากฟังไหมว่าเขาพูดถึง ทั้งฮาแลนด์ เนี่ยเรียนตามตรงว่าเขาไม่ให้ถาม ในสคริปต์นะครับแต่ผมจับได้ในหลายๆอย่างทั้งเรื่องของจาดอนซานโชก่อนหน้านี้ผมก็มีความสนิทคุ้นเคยกับคนดอร์ทมุนด์อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นนะครับนอกเหนือจากข่าวที่คุณได้รับแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะเล่าไป exclusive ให้ฟังกันเลยนะครับเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์ความเป็นจริงแล้วคุณจะหงุดหงิดอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ โอเล่คุณาโซชาวันนี้จะโดนผมด่าด้วยนี่ผมบอกเลยคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับอ่ะมาตอบข้อความมาหน่อยข้อความอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับเจ้าใบปริ้นให้แหละนะครับบางทีผมก็อ่านจากแท็บเล็ตบางทีผมก็อ่านจาก คุณเคยเป็นไหมบางทีอยู่กับโซเชียลมีเดียนานๆผมปวดตามากเลยไม่รู้ผมแก่หรือเปล่านะครับผมเพิ่งจะ30กำลังจะ35ปีแต่ช่วงนี้แดดมันร้อนมากครับเวลาขับรถไปหรือว่า มาอยู่หน้าจอคอมมาอยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือคือตอนเนี้ยคน เวลาทำงานเนี่ยมันทำงานผ่านไลน์มากกว่าโทรเนาะ ผมมันก็เลยแบบมันไม่ตอบก็น่าเกลียดนะครับไลน์มาก็ต้องแบบคอยมาคอยเล็งเพราะฉะนั้นผมปวดตามากนี่ขอบคุณเจ้าไบมากเลยที่แบบบางทีผมไม่อยากมองจากเทคโนโลยีอีกแล้วมันแบบมันปวดตาทั้งทีวีทั้งขับรถแสบตาโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อีกแท็บเล็ตอีกโอ้โหคือชีวิตผมไปอยู่ รัสเซียมาอาทิตย์หนึ่งนะผมได้รับทราบว่าคนรัสเซียเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ ผมจำได้ผมนั่งเฮ้ยวันนั้นรัสเซียหรือว่าอะไรวะรัสเซียผมนั่งรถไฟจาก มอสโกไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก 4 ชั่วโมงครับ คนข้างๆผมเป็นแบบ businessman อ่านหนังสือพิมพ์ตลอดเวลา 4 ชั่วโมงนะส่วนคนไทยหลับครับหรือไม่ก็เล่นโทรศัพท์มือถือแต่คนรัสเซียอ่านหนังสือพิมพ์ทั้ง 4 ชั่วโมงผมก่อนมันรถไฟออกประมาณครึ่งชั่วโมงผมหลับแล้วไม่ไหวละ ตื่นมาเข้าห้องน้ำรอบนึงมันก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ นะครับหลับอีกรอบนึงตื่นมาดูโทรศัพท์มือถือเขาก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เพราะฉะนั้นจริงๆอ่านจากพวกสิ่งพิมพ์เนี่ยถนอมตาดีนะครับชอบ <laughs> อ่ะมาดูข้อความมาหน่อยแล้วกัน ผมเอาใจช่วยพี่คิน็อตซีน่าก่อนแล้วกันนะครับสุดท้ายก็คือที่แกบอกว่าแก เครียดเรื่องโควิดใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นบอกว่าติดโควิดจริงๆ แต่ว่าก็ไม่ต้องเครียดหรอกครับ แกบอกแวะมาอัปเดตสรุปขึ้น 2 ขีดนะครับ พรุ่งนี้ไปตรวจ PCR แล้วรอไปโรงพยาบาลสนาม ขอให้ทุกคนอย่ากาดตกไม่งั้นจะเป็นผมแต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คนเป็นโควิดเนี่ย ถ้ามีวัคซีน 4-5 วันจบแล้วครับ แป๊บเดียวจริงบางคนไม่มีอาการเลย บางคนอาจจะเป็นไข้แค่วันเดียวเองครับ เรานึกถึงตอนที่เราเป็นไข้หวัดใหญ่ ผมก็เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ โอ้โห เป็นไข้ก็ทรมานเหมือนกัน แต่มันคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงแบบคนสูงวัย หรือว่ายังไม่ได้รับวัคซีนเลยอันนี้อันตรายมากนะครับ เพราะมันลงปอดเลย แต่ถ้าได้รับวัคซีน 3 เข็ม 4 เข็ม แล้วเป็นคนไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนอะไรเยอะแยะ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ลงปอด แม่ผมก็ลงปอดครับ ตอนเดลต้าเลยครับ ได้วัคซีนเข็มเดียว อีก3อาทิตย์ต่อมาลงปอดแล้วแม่ผมมันหอบหืด สุดท้ายก็ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีวัคซีนสัก 2-3 เข็มเนี่ยสบาย เดี๋ยวก็หายนะครับ คนสิงคโปร์มานี่ไม่ใส่หน้ากากกันมาแล้ว นะฮะ ไม่ใช่หมายความว่าให้กาดตกอะไรหรอก แต่ว่ามันก็คือมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหอย่าไปกลัวอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่แบบไม่ใช่โรคมะเร็งขั้นสุดท้ายอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เอาใจช่วยนะครับ คุณชัยนันท์ยิ้มสวนบอก PPTV ถ่ายวอลเลย์บอลสปอร์ตคอร์เนอร์มาเหรอ เปล่าไม่รู้เวลาเลย คือตอนนี้ PPTV ถ่ายวอลเลย์บอล2คู่ต่อวัน ก็คือจบคู่แรกคั่นด้วยสปอร์ตคอร์เนอร์ครับ ก็บางทีก็บ่าย2บ่าย2ครึ่งบ้างมันวอลเลย์บอลเราไม่รู้ไง จะจบแบบเซต3หรือว่าเซต4เซต5อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณบุญเจริญศรีผสม2บอกผมว่าถ้าไม่ปลดโอเล่มันคงไม่แย่แบบนี้ พูดยากครับ คือ จะบอกยังไงดี บอลสมัยเนี้ยพอมันไปแพ้ 5-0 ไง ลิเวอร์พูลแล้วแพ้ แมนซิตี้ 2-0 แบบสู้ไม่ได้แล้วไปแพ้วัตฟอร์ด 4-1 ก็เลยปลด แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นบอลสมัยก่อนเนี่ยอย่างเฟอร์กี้อย่างเงี้ยทำมาดีๆแล้วสมมติโอเล่มีสักถ้วยหนึ่งเนี่ยบอร์ดบริหารหนุนต่อมันก็จะต้องไม่ต้องไปนั่งหาใหม่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็เข้าใจว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าข้าง ผมรักเขาอะนะ หมูทอด H บอกแบ็กซ้ายผมว่ายังได้นะ แต่แบ็กขวาควรขายทิ้งทั้งคู่เลย exactly เห็นด้วย คุณณัฐพงศ์มีมานะ บอกผมอยากให้รอยคีนมาช่วยงานเทนฮากครับพี่ป๊อปห้องแต่งตัวน่าจะดีมาก คือประเด็นคือรอยคีนเนี่ยเขาก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าประเด็นคือเขาไม่ค่อยทำเขาทำงานกับร่วมใครไม่ค่อยได้ อันนี้คือปัญหาใหญ่ของแก แท็กซี่มันยังกระทืบเลยนะครับ คือแล้วล่าสุดเห็นว่ามีอินเวอร์เนสอะไรสักอย่างนะ ทีมผมในสกอตแลนด์อ่ะสนใจเขาไปเป็นกุนซือนะครับ คุณหมูหรือเปล่าคุณมูสีสันที่สุข เห็นแม็กโท เตเรส แลส ลินเดเลิฟ วาราน ดาโล บรูโน่ แล้วปวดตับเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นช่วงนี้ คุณจิรพัฒน์บอกยังไงก็คงเชียร์เสมอครับ เด็กผีครับผม สุดยอด คุณทอมมี่ทอมแปลกใจกับตันแม็ก นัดที่แล้วพักเพราะโดนขู่วางระเบิดไม่ได้เล่นแล้วเจ็บได้ยังไงนะครับ น่าจะเจ็บตอนซ้อมเจ็บเข่าแล้วปิดเทอมไปแล้ว คุณครูยี 2020 พี่ป๊อปทำไมโค้ชถึงอยากคุมทีมชาติมากกว่าสโมสรอ้าวมีเวลาพักเยอะกว่าเยอะโค้ชคุมสโมสรแต่มันก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากคุมสโมสรเพราะมีความต่อเนื่องในการทำทีมนะครับคืออาทิตย์ต่ออาทิตย์อยู่กับทีม 100% แต่ถ้าคุมสโมสรมันก็มีเวลาครับ ก่อนคุณไม่มีโปรแกรมไม่มี FIFA Week คุณก็ไปนั่งดูบอลทำการบ้านอยู่กับครอบครัวพอทีมชาติกลับมาทีคุณก็กลับมารวมตัวแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการทำให้มันกลมกล่อมดูอิตาลีตกรอบเลย คุณธีรพัฒน์บอกผมอยากให้เตเลสอยู่น่าจะมีประโยชน์ต่อทีมวิเคราะห์เตเลสหน่อยครับเตเลสเหรอครับคือ เกมรับยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ในระดับที่ระดับสูงเลยนะครับแต่เกมรุกปรับตัวได้ดีขึ้น การวางบอลด้านข้างเป็นความหวังของทีมก็เหมาะสมในการเป็นสำรองเนี่ยแหละครับคือยังไม่ควรขายนะครับผมก็เห็นข่าวว่าตกใจเหมือนกันมีเตเลสอยู่ในนั้นด้วยลูกโยนของเขายังคงมีประโยชน์นะครับอะคูสติก5ปีผมว่าแฟนแมนยูเกินครึ่งรอไม่ได้แน่ๆถ้าผลงานไม่แย่เกิน3ปีแฟนแมนยูต้องเล่นงานอีกแน่ๆแล้วผมว่าเทนฮากไม่ทนแน่ๆแรงกดดันมันมามากมายจริงๆก็อย่างที่ผมบอกผมให้2ปีครึ่ง คุณโอเคถ้าไม่เล่น UCL โดจะหนีแมนยูหรือเปล่าคือล่าสุด ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องคริสเตียโนโรนัลโด้เขาอยากเป็น ผู้อำนวยการ Academy ของแมนยูเพื่อที่จะดูแลลูกชายนะครับเขาก็เลยตัดสินใจย้ายแมนยูด้วยนี่แหละก็เลยอาจจะไม่ย้ายแล้วดูจากการที่เสมอเชลซีล่าสุดแล้วเดินไปหลังเกมแบบนั้นอ่ะก็ดูน่าจะรับได้มั้งกับยูโรป้าแต่อย่าลืมนะครับถ้าหากคืนนี้เวสต์แฮมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ย เวสต์แฮมชนะขึ้นมาแมนยูโดนแซงแล้วแมนยูจะอยู่ที่7ความหมายคือไม่ได้ไปแม้กระทั่งยูโรป้านะครับคุณต้องไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ไหนๆพูดแล้วไบขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือวันนี้พรีเมียร์ลีก PPTV ถ่าย2คู่เลยผมไม่อยากคู่แรก 2 ทุ่มตรงครับ เอเวอร์ตันเจอกับเชลซีนะครับห้ามพลาดเลยแลมพาร์ดน่าดูมากๆเลยแล้วพอจบปุ๊บก็ถ่ายเวสต์แฮมกับอาร์เซนอลต่อเลยจะมีฟรีทีวีที่ไหนที่ถ่ายพรีเมียร์ลีกให้ดูกันถึง2เกมก็มีที่นี่ที่เดียวทาง PPTV ช่อง36นะฮะเอาติดตามชมได้อ่ะไปลุยกันเลยครับเรื่อง Exclusive Erling Haaland และจารอนซานโช และอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในคลิปวันนี้ครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับคลิป Exclusive แบบนี้ครับเรามีผู้สนับสนุนครับก็คือร้านอาหารชื่อดังข้าวหน้าไก่ในตำนาน5แยกพลับพลาชัยนะครับหรือว่าภัตตาคารพูลเลอร์นั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักชิมในตำนานนะครับต้องรู้จักร้านนี้ฮะสตรีทฟู้ดชื่อดังซึ่งเขาได้รางวัลมิชลินสตาร์ด้วยนะครับมิบไกด์ถ้าใครเคยแบบลองเจ๊ไฝ ใช่ไหมครับไข่เจียวปูผมเนี่ยกินตั้งแต่ ไอตอนทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะแล้วก็มันจะมีไอ้ราดหน้ากุ้ง นะครับแล้วใครที่ชอบแบบกินผัดไทยประตูผีทิพย์สมัย นะครับแล้วก็มีก๋วยจั๊บนายอ้วน เยาวราชนี่คือหนึ่งในร้านที่คุณห้ามพลาดเลยก็คือข้าวหน้าไก่5แยกพลับพลาชัยครับตอนนี้เนี่ยคือผมเชื่อว่าถ้าเป็นร้าน original OG ของเขาเนี่ยทุกคนเคยน่าจะต้องลองผมเนี่ยเกิดมากับร้านนี้เลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรียนแถวสวนมะลิ นะครับสวนมะลิคนจะรู้จักไหมเนี่ยอนุบาลบ้านบาทครับถ้าพูดประมาณก็ประมาณโบ๊เบ้ครับวัดสะเกตอ่ะประมาณนี้ถ้าบอก แม้นสีนี่ถ้าไม่ใช่คนในเมืองก็อาจจะไม่รู้จักใช่ไหมครับโบ๊เบ้แบบนี้อ่ะถ้าใครยังไม่เคยไปลองนะครับผมแนะนำเลยนะครับ5แยกพลับพลาชัยก็ก่อนถึงเยาวราช ถ้ารู้จักวัดเทพศิรินทร์ก็ง่ายนิดเดียวเลี้ยวขวาไปเสร็จปุ๊บเจอทันทีเลยตรงข้ามเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งร้านมิชลินสตาร์ก็คือร้านคั่วไก่ น้องแอนนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ5แยกพลับพลาชัยข้าวหน้าไก่ในตำนานนะครับแต่ว่าถ้าหากใครแบบอยากกินหรูขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะมีสาขาที่ BDMS Wellness นะครับหรือว่าโรงแรมปาร์คในเลิศเก่าก็จะนั่งมีแอร์ นะครับแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งที่ ใน food court ของโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะ3สาขานะครับ5แยกพลับพลาชัยนะครับแล้วก็ BDMS Wellness ที่โรงแรมปาร์คในเลิศเก่า นะครับตรงถนนวิทยุอ่ะเลยไป แล้วก็ใครที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็เข้าไปศูนย์อาหารมีให้กินแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้สนับสนุนโดยร้านนี้เลยครับภัตตาคารพูนเลิศ5แยกพลับพลาชัยข้าวหน้าไก่ในตำนานนะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับแน่นอนว่าสิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ยมันมาจากคำสัมภาษณ์ของฮันโยคิมวัตเคนะครับคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเขามีบอร์ดบริหารวัตเคนี่แทบจะอยู่ใหญ่สุดนะครับรองมาก็เป็นพวกมิเชลซอพวกนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
So the question is
หลายสื่อเลย ESPN
first for me,
แล้วก็ Daily Mail คือเขาเปิดเผยความเป็นจริง
send me a lot.
คำหนึ่งว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเขาเหมือนเขาก็ยอมรับในไกลๆนะครับว่าแม้จะมีสัญญาอยู่กับดอร์ทมุนด์อีก2ปีกว่า แต่เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องการตัดสินใจของตัวนักเตะ และถ้าหากว่าสุดท้ายฮาแลนด์จะย้ายเนี่ยดอร์ทมุนด์มีหน้าที่ต้องหาฮาแลนด์คนใหม่และเชื่อว่าเราจะหา new ฮาแลนด์ได้พูดแบบนี้ชัวร์ป้าบเลยว่าย้ายแน่นอนถูกไหมครับแม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาผมได้สัมภาษณ์ไวเนนเฟลเลอร์ที่ผมบอกแล้ว
Not sure that I'm
เขาจะไม่ให้ผมถามนะครับคือผมก็ต้อง เวลาทำงานกับต่างประเทศพวกนี้เราต้อง list คำถามให้เขาก่อนแล้วเขาก็ดูสแกนดูเฮ้ยไหนดูดิ ไอ้คำถามที่5ไม่ได้เหมือนกับผมวันนั้นผมคุยกับ ลาสลิเคนหรือว่า ยกไฮลิช สักคนเนี่ยแหละเขาบอกห้ามถามเจดอนซานโชนะ เรื่องซานโชห้ามถามผมก็รู้แล้วว่าซานโชย้ายมาแมนยูแน่นอน <laughs> นี่เหมือนกันห้ามถามฮาแลนด์แต่คุยกันหลังไมค์ไวเนเฟลเลอร์บอกอย่าถามนะ <laughs> รู้เลยว่าอะไรไม่ต้องถามก็เดาออกใช่ไหมครับแต่ว่าวัตเคเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับในปีย้อนไปในปี 2020 นะครับมกราคมก็คือเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย เขาบอกเองว่าที่แมนยูไม่ได้ฮาแลนด์เนี่ยเป็นเพราะว่าแมนยูไม่ยื่นซื้อเองนะครับ เอางงเลยเนี่ยเฮ้ยคราวเนี้ย ตอนแรกเนี่ยย้อนกลับไปมกราคม2020 เนี่ยคือโอเลกุน่าโซชาคุมทีมและอย่าลืมว่า ก่อนที่ฮาแลนด์จะแจ้งเกิดกับซาวบวกเนี่ยเขาอยู่ที่โมมาก่อนนะครับซึ่งโอเล่เนี่ยคุมโมในประเทศนอร์เวย์ ผมจำได้สมัยก่อนเนี่ยฮาแลนด์ยังเล่นทางขวาอยู่เลยนะครับโอเล่เนี่ยจับมาเล่นหน้าเป้านะครับแล้วแบบแจ้งเกิดสุดๆสุดท้ายย้ายไปที่ซาวบวกมันก็เหมือนกับนี่คือเด็กในสังกัดของเขาอยู่แล้วแต่โอเคพ่อก็คืออาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์ก็คือคนที่เคยโดนรอยคิงกระทืบหัวเข่านั่นแหละมันก็อาจจะโดนหักล้างว่าแบบเฮ้ยมาแมนยูมันจะ work หรือเปล่าวะแต่โอเล่ตอนนั้นน่ะวัดอันนี้แยกชื่อนะครับโอเล่กุน่าโซชานะครับ โยฮันโยคินวัตเคบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยแมนยูมีความมั่นใจมากโดยเฉพาะโอเล่ว่าเขาจะปิด job ฮาแลนด์ได้จากซาวส์บวก คือเหนือมาแบบมั่นใจได้เลยว่ายังไงแมนยูแต่ก็ได้เพราะตอนนั้นปีศาจแดงก็กำลังหาหน้าเป้า และโอเล่ก็มั่นใจว่านี่มันเด็กในอวย ยังไงก็ต้องพยายามไปซื้อแต่ผมจำได้เลยว่าพอตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าแมนยูสนใจนักเตะคนเนี้ยโอ้โหราคามันแบบ70ล้านปอนด์เลยนะครับ แล้วสุดท้าย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ชิ้นปลามันไปในราคา18ล้านปอนด์ คือแบบเฮ้ย เหมือนจะคนนึงจะซื้อข้าวจานนึงอ่ะคนนึงซื้อ70บาท กับอีกคนนึงซื้อ18บาทโหมันห่างกันเกินไปนี่มันเท่ากับโกงราคาแล้วดูผู้ซื้อชัดเจนเลยถ้าไอ้นี่เป็นเศรษฐีเข้ามาปุ๊บสมมติเป็นข้าวหน้าไก่อย่างเงี้ยไอ้นี่เศรษฐีมาฉันขายจานละ70แต่พอเป็นคนธรรมดา ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดคิดจาน18บาทงี้เหรอไม่ใช่ไงถูกไหมฮะแต่วัดเคยืนยันเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ ถอนการสนใจนั้นออกไปนะครับเหตุผลง่ายๆเลยครับเพราะเอ็ดวูดเวิร์ดเห็นว่า ทางฝั่งของฮาแลนด์เนี่ยมี เอเย่นที่ชื่อว่ามิโนไลโอล่าที่เพิ่งเสียชีวิตไปนี่แหละครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ยไลโอล่าถล่มทะเลาะกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักมากๆคือไลโอล่าเขาฉลาดเขาไม่ได้ดึงแค่นักฟุตบอล มาทำให้เขามีชื่อนะครับโอ้โหในมือนี่มีทั้งดอนนารุมม่าซาลาตันอิบราฮิโมวิชปอป็อกบาและอีกมากมายถูกไหมครับเยอะมากนะครับมาไทส์เดอริกแบบเนี้ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาคุมนักฟุตบอลจนอยู่แล้วเขาดึงแมนยูลงมาเลยครับเขาประกาศกร้าวเลยว่า เขาจะไม่ เอานักเตะในสังกัดของเขาเนี่ยให้แมนยูสโมสรนี้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเป็นการดึงสโมสรเข้ามาต่อสู้กับเขาเลยเพราะฉะนั้นเขาแบบ เขาฉลาดมากนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูไนเต็ดก็ประกาศเหมือนกันมันเป็นการประกาศทางภายในนะครับแกรี่เนวิลก็เคยบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่ควรทำธุรกิจกับ ไลโอล่าอยู่แล้วควรจะปักป้ายไว้หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยว่าห้ามเอเย่นต์คนนี้เข้าสโมสร มันทะเลาะกันรุนแรง ความหมายคือเอ็ดวูดเวิร์ดก็เลยถอนการเจรจาครั้งนั้นออกไป ไม่งั้นแมนยูก็มีโอกาสได้เออร์ลิงฮาแลนด์ค่อนข้างสูงโหแล้วดอร์ทมุนด์ได้มาในราคาที่ถูกมาก นั่นคือเหตุผลที่เขาก็ ตั้งค่าตัวในการฉีกสัญญาของฮาแลนด์ได้ไม่แพง มันถึงมีการพูดกันว่าค่าฉีกสัญญาของฮาแลนด์ตอนนี้กับเสือเหลืองในแค่ 63 ล้านปอนด์นั่น 63 ล้านยูโรเท่านั้นเอง นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยได้มาราคาที่ถูกก็ขายแพงกว่านี้ก็น่าเกลียด จริงๆทำได้แหละ แต่เขาคงไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เพราะนี่เป็น 2022 ฮาแลนด์กลายเป็นนักฟุตบอลที่แบบ 1 ใน 5 ของโลกไปแล้ว หมายถึงกองหน้านะครับถ้าเราเปรียบเทียบเบนเซม่า เลวันดอฟสกี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือพูดในฐานะหน้าเป้านะครับ กุนอเกโรก็เลิกแล้ว คือมันก็ต้องเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นหนึ่งในนั้นแล้ว ดาร์วินนูนเยสกำลังจะเป็นแบบนั้นคิลิอันเอ็มบัปเป้อะไรแบบเนี้ย คือฮาแลนด์มันอยู่ในระดับนั้นแล้วอะนะครับดอร์ทมุนด์ก็อาจจะขายได้ในราคานี้ นะครับ ทีนี้เมื่อวานที่ผมคุยกับไวเดนเฟลเลอร์เนี่ยนะครับ ก็มีหลากหลายเรื่องมากๆเลยนะครับ อย่างย้อนกลับไปจาดอนซานโชเนี่ยผมก็ถามเขาว่า เฮ้ย ซานโชเล่นเป็นไงบ้างกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลแรกเขาก็บอกว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะ ช่วงระยะหลังก็เป็นตัวจริง แต่ว่าก็มันการปรับเปลี่ยนมันยากเสมอนะครับ ไวเดนเฟลเลอร์บอกว่าซานโชทำได้ดีกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลา แต่เขาบอกก็ต้องยอมรับด้วยนะว่าทีมยูหรือว่าแมนยูก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นซานโชก็ต้อง คือมันต้องไปเป็นทีมถ้าสโมสรยังฟอร์มไม่ดีแล้วนักเตะจะฟอร์มดีได้อย่างไร นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้า Exclusive เลยเนี่ยผมก็มีถามถึงดอร์ทมุนด์เรื่องแดคาซิเคอร์ แดคาซิเคอร์แกก็บอกว่ามันก็ผิดหวังนะที่ดอร์ทมุนด์แพ้ทั้ง 3 เกมในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็มีประเด็น เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มันมีเรื่องของผมถาม top 5 goalkeeper ที่เขาตอบว่าจะมีใครดีที่สุด จริงๆ ผมเคยถามโอลิเวอร์คานไปแล้ว เขาเลือกแตร์สเตเกนเขาเลือกมานูเอลนอยเออร์แล้วก็เลือกอูโกยูริสมั้งอันนั้นคือโอลิเวอร์คานอันนี้ก็เป็นโกอีกไวเดนเฟลเลอร์ยุคคล็อปด้วยนะครับไวเดนเฟลเลอร์ตอบว่าถ้าให้เขาเลือกนะครับ เขาเลือก นอยเออร์ เลือก ไม่เลือก DKR เขามีปัญหากับ DKR มากบ่อยมากๆนะครับในครั้งแรกที่เขาเคยมาผมเคยสัมภาษณ์เขาเขาก็บอกว่าเขาก็ มีปัญหากับดาวิด DKR เขาบอกว่า DKR ไม่ได้แบบเจ๋งอะไรขนาดนั้นอะช่วงนั้น DKR กำลังฟอร์มตกนี่เขาบอกว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น นะครับ มีเลือกนอยเออร์มีเลือกใครอีกไหม ผมถามเขาเลือกอูโกยูริสคือหลังไมค์เขาเลือกแตร์สเตเกน เลือก โกแมนซิตี้ตอนแรกเขานึกชื่อไม่ออกเขาบอกอ๋อเอเดอร์ซอนนะครับก็เลือกเป็นหนึ่งใน5 goalkeeper ที่เก่งที่สุดในโลก นะครับประมาณนี้แล้วก็ มีถาม มีถามถึงเยอร์เกนคล็อปนะครับว่าทางฝั่งของเยอร์เกนคล็อปเองเนี่ย ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปแล้วรู้สึกยังไงเขาบอกว่าคล็อปเนี่ยคือเป็นคนที่แบบ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับคือสุดยอดมากในการที่กระตุ้นลูกทีมแล้วก็เป็นคนที่ nice มากๆดุ ในเวลาที่คนดุแล้วก็เป็นคนที่ ปลอบลูกทีมในเวลาที่ลูกทีมแพ้นะครับเขาบอกว่าโอ้โหดีใจแทนลิเวอร์พูลด้วยนะที่เยอร์เกนคล็อป อยู่ต่อแบบนั้นนะครับอ่ะก็เป็นเอาเป็นว่าสรุปก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยย้ายแน่นอนแม้ว่าผมจะถามไม่ได้ก็ตามที นะครับ มีประเด็นไหนอีกโหมันเยอะมากเลยเดี๋ยวไว้ผมพิมพ์ให้อีกผมนั่นจำไม่ได้ว่านอกเหนือจากโกที่เขาตอบไปแล้วก็คือเขาเลือกนอยเออร์ เลือกแตชเตเกน เลือกเอเดซอนเขามีเลือกใครอีก2คน เหมือนกับพูดไปเสร็จแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะขอตัดหน่อยนะไม่มั่นใจว่าเลือกคนนี้ไปถูกหรือเปล่าแต่เขาบอกว่านอยเออร์เก่งสุดเป็นคนที่สมาธิดีที่สุดนะครับอ่ะแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันในคลิปวันนี้ Exclusive เลยครับ บ๊ายบาย